สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปแรนดอมคืนนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูหรือว่าคนที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ เขาส่องคุณบ่อยแค่ไหน เขาอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูที่ชอบสืบชอบส่องชอบเสาะแสวงหาเรื่องราวชีวิตของคุณความเป็นไปเป็นมาหรือว่าการทำงานของคุณและความคิดความรู้สึกของเขาเมื่อเขาส่องคุณแล้วเขาคิดและก็รู้สึกอย่างไร ตรวจสอบพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ คลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวม อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะศัตรูหมายถึงคนที่คิดไม่ดีกับเราอิจฉาเราหรือว่าคิดอยากจะทำลายชื่อเสียงและความสำเร็จของเรานะคะหรือว่าใครมีความหมายของศัตรูมากกว่านั้นศัตรูหมายถึงคนที่เคยมีปัญหากับเรามีประเด็นกับเรานั่นแหละให้นึกถึงใบหน้าของเขานะคะหรือว่าถ้าใครไม่เคยมีศัตรูเลยก็ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คนที่เกิดวันเสาร์ธาตุไฟแอร์ธาตุลมมิถุนกุมมาราศีเมษราศีพิจิกเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Aries ราศีเมษธาตุไฟตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณถ้าคุณรู้มี 15 19 8 25 17 24 1 และ 5 นะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของศัตรูก่อนว่า เขากับคุณเนี่ยนะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไง นะคะจะตรวจสอบพลังงานของศัตรูว่าเขากับคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไง มีประเด็นมีปัญหาเรื่องอะไรกันอาจจะเป็นศัตรูในอดีตหรือว่าศัตรูปัจจุบันก็ได้ ฟังแล้วไม่เครียดฟังแล้วไม่ซีเรียสนะ ทุกปัญหามีทางออก <laughs> พลังงานของศัตรูเป็นใครนะคะมาดูสิ ศัตรูของคุณ โอ้ Page of Wands เป็นคนทางไกล นะคะ เป็นคนทางไกลที่อาจจะ ไม่ได้ อยู่ หรือว่าไม่ได้ทำงาน สถานที่เดียวกันแล้วนะคะ อยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัด ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีระยะทางของความห่างไกลกันไปแล้ว เป็นอดีตเพื่อน เป็นอดีตคนรัก เป็นอดีตคนคบคนคุย ณ ตอนนี้เวลานี้ ศัตรูก็ยังหาเวลาหาโอกาสมาส่องมาดูชีวิตของคุณอยู่นะคะ บางคนท่านเคยเป็นแฟนกัน เคยเป็นคนจีบ เคยเป็นคนคบเป็นคนคุยนะคะ เป็นครอบครัว นะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น สมบูรณ์แบบ เป็นครอบครัวที่แบบอยู่กินกันแบบฉันสามีภรรยา เป็นคู่รัก เป็นคนรักกัน ตอนนี้เวลานี้ศัตรูมีความรู้สึกเครียด แล้วก็วิตกกังวลใจกับความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปนานนะคะ อยู่ไกลกัน แต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะนะคะ ก็ส่องก็ดู ก็อยากรู้ความเป็นอยู่ความเป็นไปชีวิตของคุณ คุณอยู่กับใคร คุณทำงานอะไรนะ คุณมีแฟนใหม่หรือยัง คุณมีความสุขหรือเปล่า งานที่คุณทำหนักแค่ไหน คุณลำบากแค่ไหน อยากพูดอยากคุย อยากสื่อสาร อยากติดต่อ มาหานะ แต่ไม่รู้ว่า เราเป็นอะไรกัน ในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รัก คนคบคนคุย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะพูดคุยกันได้หรือเปล่า เราจะเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่า นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณ เน้นไปในเรื่องของคู่รัก คนรักอดีต ความสัมพันธ์เก่านะคะ อันตรายไหม ไม่น่าอันตรายเนาะ ส่วนพลังงานของคนอื่นๆ เป็นเพื่อน เป็นสังคมเนี่ย ไม่ค่อยมีนะ เปอร์เซ็นต์ น่าจะ 10-20% นะคะ เรามาดูกันว่า ศัตรูที่สืบที่ส่องที่มองชีวิตของคุณ เขา เห็นอะไรในสิ่งที่เขาสืบเขาส่องนะคะ และเขาคิดจะทำอะไรเนาะ ก็ต้องแบ่งนะ แบ่งไพ่ออกเป็น2คำตอบ นะคะ เพราะว่ามี2คำถาม ศัตรูเขาเห็นอะไรเมื่อเขาสืบเขาส่อง ชีวิตของคุณนะคะ เขาเห็นอะไร The Emperor in Reverse ศัตรูของคุณ เขาเห็นว่าคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะ แต่คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า เหมือนเข้าถึงได้ง่าย นะคะเหมือนเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายแต่จริงๆแล้ว <laughs> ติดต่อพูดคุยยากมากบางคนบางท่านคืองานยุ่ง บางคนบางท่านคือ ด้วยความที่มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันแตกต่างกัน นะคะทั้งคุณทั้งเขานั่นแหละ คุณอาจจะสูงส่งคุณอาจจะดูดีคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จดูรวยดูมีผู้คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องมีลูกน้องมีลูกทีมมีบริวารนะคะมีผู้คนชื่นชมในเรื่องของความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดของคุณ คุณเหมือนเข้าถึงง่ายนะ แต่นะคะเหมือนจะเข้าถึงคุณจะพูดคุยกับคุณเนี่ยคือ จะต้อง เป็นงานเป็นการหน่อยนะคะคือจะต้องใช้ในเรื่องของอาชีพการงาน มาพูดคุยกับคุณซะส่วนใหญ่ นะคะเป็นการที่เหมือนกับว่า ถ้าคุยเรื่องอื่นคุณอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าคุณอาจจะไม่สนใจ นะนี่คือสิ่งที่เขารู้ว่า จะคุยกับคุณเนี่ยก็เป็นงานเป็นการนิดนึง จะคุยแบบความสัมพันธ์นะคะเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยที่คุ้นเคยกันเนี่ยมันคุยไม่ได้แล้วนะ มันคืออดีตไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องทำให้มันเหมือนกับถูกใจคุณด้วยไม่งั้น ถ้าแบบ ดู ไร้สาระนะคะก็อาจจะมีการปฏิเสธหรือว่ามีการบล็อก ไม่พูดไม่คุยไปเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เขารับรู้เนาะ และ เขาส่องเขาดูเขาเห็นอะไร ความสำเร็จนะคะชื่อเสียงความสำเร็จการเงินการงานที่คุณได้รับการสนับสนุนผู้คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยความเก่งด้วยความดีด้วยความน่ารักอัธยาศัยดีด้วยความที่ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะช่วยเหลือ support ดูแลผู้อื่นนะคะให้ความยุติธรรมให้คำตอบนะคะให้ความชัดเจนกับผู้อื่น คอยรับฟังปัญหาเรื่องราวจากผู้อื่นนะคะเป็นอาชีพการงานของคุณนะคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คุณอาจจะเป็นทนายความคุณอาจจะเป็นคนที่คอยแก้ไขปัญหาเรื่องราวให้กับคนอื่นรับฟังปัญหาแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ เรียกว่าช่วย แบ่งเบานะความทุกข์ ให้กับประชาชนนะคะรับฟังปัญหานะตีฆ้องร้องป่าวของประชาชน ช่วยเหลือ support เป็นกำลังใจนะคะเป็น life coach เป็นครูบาอาจารย์เป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นผู้ทรงศีลเป็นคนที่ รับฟังปัญหา นะคะ ช่วยแก้ไขนะคะทำให้คนอื่นหายเครียดหายทุกข์หายเศร้านะคะก็ได้ คืออาชีพรับฟังอาชีพแก้ไขอาชีพคลี่คลายปัญหาต่างๆให้กับคนอื่น และศัตรูนะคะเขาก็ เห็นว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพการงาน นะที่มันเหมือนกับณตอนนี้เวลานี้คุณเลือกที่จะโฟกัส เลือกที่จะสนใจเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองอาจจะเป็นอาชีพการงานอาจจะเป็นการรักษานะพื้นที่ส่วนตัวอาจจะเป็นการที่แบบเหมือนแสดงออกนะคะที่ออกดุๆนะคะหรือว่าเหมือนเถนตรงหรือว่าเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตแต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรมากมาย นะคะอาจจะเคยผ่านปัญหาเคยผ่านอุปสรรคเรื่องราวชีวิตมามากมายเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่เหมือนกับดิ้นรนต่อสู้ในเรื่องของอาชีพการงานเป็นคนที่รักความสงบ นะรักความอิสระนะคะเป็นคนที่มองการไกลมีอนาคตที่เหมือนกับว่าคาดหวัง อยากจะ มีความสำเร็จในชีวิตอยากจะหลุดพ้นนะคะเป็นคนที่เหมือนกับเพิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมา move on มาจากปัญหาเดิมๆสิ่งเก่าๆเป็นคนที่อยากจะใช้ชีวิตที่เรียกว่า ปล่อยวาง นะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเห็นว่าคุณเปลี่ยนไปอ่ะคือตอนนี้เวลานี้ คุณอาจจะมีอาชีพการงานที่ทำเพื่อสร้างรายได้ แต่เขามองเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดกับชีวิตไม่ได้เหมือนกับ เครียดกับปัญหาต่างๆเรื่องราวที่คุณเจอมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ปล่อยวางคุณเป็นคนที่มองอนาคตการไกลนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของตัวเองมีแผนการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ และศัตรูของคุณก็มองว่าคุณมีการไปเริ่มต้นใหม่ นะคุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะคะเรื่องราวปัญหาการเงินปัญหาการงานหรือว่าปัญหาที่แบบตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายไปเล่าเรื่องราวนะสถานการณ์เหตุการณ์นะให้ผู้คนได้เข้าใจวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของคุณนะคุณเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้เก่ง นะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะคะแล้วก็เรียนรู้จดจำนะคะอะไรที่รู้สึกไม่ชอบไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ นะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าวุ่นวายสับสนเนี่ยตัดออกจากชีวิตเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความสันโดษหวงแหนความมีพื้นที่ส่วนตัวหวงแหนการใช้ชีวิตสมถะนะหวงแหนการเดินทางชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวหรือว่าชอบศึกษาเรียนรู้ ช่องทางโซเชียลนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบติดโทรศัพท์ก็ได้บางคนท่านคือแบบอาจจะทำงานเกี่ยวกับ โซเชียลอาจจะทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์ อาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ค้าขายต่างๆ โดยที่แบบไม่สนใจใครใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คือเหมือนมีเงินเข้า มีรายได้รายรับนะคะ คล่องมือแล้วก็พอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำณตอนนี้เวลานี้นี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นนะคะ ก็รู้สึกว่าศัตรูก็ไม่กล้าเข้ามา ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณ และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณเจ็ดดาบ มันเป็นการที่เหมือนกับแอบส่องเนาะ อาจจะใช้ account หลุม ใช้โปรไฟล์ที่แบบว่ามาตามติดชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ พลังงานของคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ อยากกลับมาในชีวิตของคุณนะเจ็ดดาบเนี่ยส่องผ่านโซเชียลนะ ส่องผ่านโซเชียลช่องทางหลายช่องทางที่เขารู้จักกับคุณนี่แหละนะคะ แต่ไม่เปิดเผยตัวตนเจ็ดดาบเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะเหมือนแสดงออกตัวตนที่แท้จริงได้ เสียใจนะแปดดาบมันเป็นพลังงานของการที่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ฉันอยากจะคุยกับเธอมากเลย ฉันอยากจะติดต่อพูดคุยสานสัมพันธ์กับเธอมากเลยเป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนรู้จักในอดีต เป็นความสัมพันธ์ที่เคยเป็นครอบครัว ตอนนี้เวลานี้ ชีวิตเขาไม่มีความสุขไม่มีคุณนะ ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนกับมองการทำงานของคุณมองการใช้ชีวิตของคุณเป็นไอดอลนะคะ เหมือนกับเขาอะไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ นะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานของการเตรียมตัว เตรียมตัว take action เตรียมตัวพูดคุย เตรียมตัวการสานสัมพันธ์ ส่องเพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ ส่องเพื่อที่จะอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต เพิ่งรู้ตัวเองว่า ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเป็นเหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะอยากจะให้ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะพูดคุย เพราะตอนนี้เวลานี้คุณ perfect คุณดูสมบูรณ์แบบนะ เขาส่องแล้วเขารู้สึกเสียใจมากที่เขานะคะเหมือนกับว่าพลาดโอกาสดีๆในชีวิตนะ พลาดโอกาสการที่แบบเหมือนเจอเนื้อคู่ของตัวเองและเจอคนที่ใช่ของตัวเองและเจอคนที่อยากจะใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ สามารถที่ทำให้เขามีความสุขและก็มั่นคงในชีวิตได้ เหมือนเขาพลาดไปอ่ะ เหมือนเขาปฏิเสธคุณหรือเปล่า นะคะ และตอนนี้เสียดายมาก และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ10ดาบ 10ดาบ The Devil มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยมีอะไรลึกซึ้งกันละ เคยผูกพันกันละ เคยเป็นแฟน เคยเป็นคนรัก เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ตอนนี้เวลานี้3ดาบ สร้างความเจ็บปวด สร้างความทุกข์อกทุกข์ใจ เสียอกเสียใจ มีประเด็นต่อกัน เพราะเขาอาจจะไปทุ่มเท ให้กับอีกคนนึง ความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วก็นะคะ มีการเสียดายคุณอะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาปฏิเสธไป แต่จริงๆแล้วในใจของเขาไม่สามารถจะลืมคุณได้ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดอยากจะกลับมานะคะ กลับมาดึงคุณให้กลับไปในชีวิตของเขา แต่คุณได้หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณได้ไปไกลแล้ว คุณได้เลือกเส้นทางชีวิตของคุณแล้ว คุณอาจจะเลือกที่จะใช้ชีวิตโสด เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย เป็นคนที่เหมือนกับ ดูแลตัวเองได้ นะคะ ไม่ต้องการที่จะให้ใครมา support ดูแลชีวิต ตอนนี้คุณเลือกได้นะคะ คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่คุณเคยวิ่งตาม คุณเคยอยากได้ คุณเคยเป็นคนที่เขาไม่เคยเปิดเผยนะคะ เป็นคนในความลับ เป็นคนในความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยนะพูดบอกคนอื่นว่าคุณนะเป็นตัวจริง คุณเป็นคนที่เขารักเขาชอบอะนะ คือแอบคบแอบคุย หรือว่านะตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยเห็นหัวเราอารมณ์นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคำพูดที่เจ็บปวดนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้คุณกลับมาแล้วนะคะ ศัตรูหัวใจ นะคะ ตอนนี้คงจะไม่เหลือใครแหละ และอนาคตเขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณพุ่งตรงมาหาคุณ เป็นการพุ่งตรงที่แบบโอ้โห ขอโอกาสขอโทษ รู้แล้วว่าชีวิตนี้ ไม่สามารถที่จะขาดคุณไปได้ อยากจะขอโทษจริงๆ อยากจะเหมือนกับว่า พูดคุยหรือว่าติดต่อเดินทางมาหามาเจอ นะคะ เป็นพลังงานของ Knight of Cups Knight of Wands แล้วก็พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือก็ตอนนี้อาจจะไม่เหลือใคร หรือว่าอาจจะไม่มีใคร หรือว่าเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีพันธะใดๆผูกพัน เป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสด เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย ที่รู้สึกว่าตอนนี้อยากจะจริงจัง อยากจะมีชีวิตคู่ อยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะมีคุณในชีวิต คาดหวังกับการที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ แต่ต้องคิดดูก่อนนะคะ สี่ดาบเนี่ยคือเขาเหมือนกับว่ายังคิดทบทวนว่าจะมีดี จะมีคุณเข้ามาในชีวิตดีหรือเปล่า น่าจะเอาคุณเข้ามาในชีวิตดีหรือเปล่า จะแต่งงานมีครอบครัวดีหรือเปล่า น่ามันจะดีไหมอะไรเงี้ย ยังคิดอยู่นะคะ แต่อนาคตข้างหน้า นะคะ ก็อาจจะมีการ take action หรือว่าติดต่อพูดคุย กันมานะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูหรือว่าใครคนนั้นที่สืบที่ส่อง มันไม่น่าจะใช่ศัตรู มันอาจจะเป็นศัตรูในอดีตอะ คือเขามองคุณเหมือนเขาไม่จริงจังกับคุณไง เขาคิดว่าไม่ชอบคุณอะ แต่จริงๆแล้วคุณกลับเป็นคนที่เขา เวลาที่คุณหันหลังให้อะ เวลาที่คุณไม่สนใจอะนะมันจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยนะอยากได้เราเวลาที่เราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าไม่เหลือใครแล้วก็ได้ นะคะเรียกว่าเหมือนกับมาเห็นคุณค่าในเวลาที่สายไปตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะเหมือนกับเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจอยู่ได้ด้วยตัวเองประสบความสำเร็จในอาชีพการงานหรือว่า เป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอะนะคะมีอาชีพการงานมีการเงินที่มั่นคงไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะหัวใจเข้มแข็งนะคะหรือว่าอาจจะเลือกที่จะเป็นโสดก็ได้นะแต่ในขณะที่ใครคนหนึ่งต้องการคุณ มาอยู่เคียงข้างเขานะคะนี่คือพลังงานของคนที่รู้สึกน่าที่จะเสียดายคุณเมื่อครั้งในอดีตอะนะคะ มันคืออดีตเนาะนะคะเขาก็คือศัตรูเมื่อครั้งในอดีตนั่นแหละเขามองเราไม่ดีเขาไม่อยากจะรักเราเขาไม่อยากจะชอบเรานะคะฉะนั้นก็ปล่อยให้เขาพยายามให้สุดฤทธิ์สุดเดชในการที่อยากจะมีคุณในชีวิตนะคะก็หลายคนหลายท่านอาจจะมีคือต้องไปตรวจสอบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะว่าเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่รู้สึกว่ามาแอบมาส่องเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นดวงความรักนะเป็นดวงส่วนตัวนะคะใช่หรือเปล่านะต้องไปตรวจสอบพลังงานดูขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ